ในเวทีเสวนาหัวข้อมาตรา สองร้อยเก้าสิบเอ็ด ว่าด้วยเรื่องสสรในมุมมองของอดีตสสรนะคะ ซึ่งจัดขึ้นโดยสถาบันศึกษาการพัฒนาประชาธิปไตยในวันนี้ อดีตสสรที่มาร่วมเป็นวิทยากรนะคะ ก็เห็นตรงกันค่ะว่า สสรชุดนี้ควรจะเป็นชุดสุดท้ายที่ร่างรัฐธรรมนูญฉบับถาวร และเป็นฉบับสุดท้ายของประเทศนะคะ ซึ่งที่มาก็จะต้องมาจากประชาชนตั้งแต่ต้นจนจบ ติดตามเนื้อหาสาระในเวทีเสวนาได้นะคะจากคุณพักวิภาพรหมเลิศ รายงานสดจากโรงแรม Golden Tulip ค่ะ คุณพักวิภาเชิญค่ะ
ค่ะ คุณพัศวีคะ ต้องเรียกว่าความคิดเห็นและก็แนวทางการตั้งสสรของอดีตสสรที่มาเสนอแนะในเวทีเสวนาในครั้งนี้มีความน่าสนใจมากทีเดียวกันค่ะ เพราะว่าหลายๆประเด็นนะคะก็ชวนให้สังคมนั้นน่าจะนำไปขบคิดนะคะ โดยในส่วนของนายพงเทพเทพกาญจนาในฐานะอดีตสสรปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ก็เชื่อมั่นว่าสสรชุดใหม่นี้จะเป็นชุดที่ดีที่สุดนะคะ เพราะว่ามาจากการเลือกตั้งแล้วก็ควรมีสัดส่วนจังหวัดละหนึ่งคน รวมถึงมาจากการเสนอชื่อขององค์กรต่างๆอีก ยี่สิบสอง คน องค์กรละหนึ่งคนเท่านั้นนะคะ รวมแล้วก็ไม่ควรจะเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ คนค่ะ เพื่อให้การคัดเลือกนั้นเป็นไปด้วยความง่ายขึ้น แล้วก็ในขั้นตอนของการยกร่างก็จะไม่เสียเวลากับการถกเถียงกันนานจนเกินไปค่ะส่วนกรณีที่มีความกังวลว่าสสรจะถูกครอบงำนั้น นายพงเทพระบุนะคะว่าอยากให้เชื่อมั่นในการเลือกของประชาชนค่ะ เพราะว่าที่ผ่านมาสสรปี สี่สิบ เองก็เคยถูกมองว่าถูกสวแทรกแซง แต่ท้ายที่สุดแล้วก็ไม่ได้เป็นเช่นนั้นค่ะ
ข้อครหา ที่บอกว่าการยกร่างรัฐธรรมนูญนี้จะเพื่อประโยชน์ของคนนั้นคนนี้พรรคโน้นพรรคนี้รัฐบาลหรือฝ่ายค้านหรือองค์กรอิสระหรืออะไร มันไม่มีทางมีได้หรอกครับ ถ้าพี่น้องประชาชนเข้ามามีส่วนร่วม แล้วเสียงส่วนใหญ่ ท่านบอกว่าเรื่องนี้ฉันต้องการอย่างนี้ ไอ้การกล่าวหากันอย่างนั้นอย่างนี้มันหมดครับ มันหมด ผมเองก็ต้อง ขออนุญาต ที่ต้องขอความร่วมมือจากทางสื่อสารมวลชนด้วย เพราะสื่อสารมวลชนเนี่ยจะเป็นผู้ที่สามารถทำให้เวทีในการถกแถลงในประเด็นสำคัญสำคัญต่างๆ เป็นประเด็นขึ้นมาแล้วพี่น้องประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมระดมความคิดจากผู้ที่มีประสบการณ์ผู้รู้นะผู้ต้องการจะมีส่วนร่วมทั้งหลาย แล้วสังคมไทยจะตกผลึกครับว่าเรื่องนั้นเรื่องนี้เราต้องการขนาดไหนต้องการอย่างไร
ด้านนายเดโชสวนานนท์อดีตสสรปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ก็ต้องการให้สสรชุดนี้เป็นชุดสุดท้าย แล้วก็เป็นผู้ร่างรัฐธรรมนูญฉบับที่ สิบเก้า ให้เป็นฉบับถาวรของประเทศไทยเสียทีนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมานั้นรัฐธรรมนูญถูกฉีกจากการปฏิวัติมาหลายครั้ง ดังนั้นรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ก็ควรมีการกำหนดไปเลยค่ะว่าการรัฐประหารนั้นไม่ควรที่จะเกิดขึ้น
สสรตรงนี้ต่อจากท่านพงเทพ ก็ตั้งคำถามว่าควรจะเป็นสสรสุดท้ายแล้วหรือยัง มันน่าจะเป็นสสรสุดท้ายสักทีฮะ เพราะว่าไม่ไหวแล้วรัฐธรรมนูญมันสิบแปดฉบับเข้าไปแล้ว มันจะกลายเป็นฉบับอีกกี่ฉบับล่ะครับ ตรงนี้เราเคยคิดจะตอบโจทย์เรื่องนี้หรือเปล่าครับ เราเราตั้งโจทย์ถามตัวเราเองตลอดเวลาว่า รัฐธรรมนูญประเทศไทยนี่มันมีมากที่สุดในโลกจำนวนรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับมากที่สุดในโลกทำไมล่ะ ไม่คิดร่างรัฐธรรมนูญชนิดที่ จะบอกว่าอย่าให้มัน มากฉบับอย่างนี้ มันไม่มีวิธีการใดเชียวหรือ ที่ทำเป็นเช่นนั้น นี่คือหัวใจครับ และนี่คือสิ่งที่ควรจะกำหนดเป็นกรอบ
ค่ะวิทยากรอีกคนหนึ่งที่มีความเห็นน่าสนใจทีเดียวนะคะก็คือนายคณินบุญสุวรรณอดีตสสรปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ค่ะซึ่งได้ให้หลักการเกี่ยวกับการตั้งสสรที่น่าสนใจไว้นะคะก็คือสสรนั้นควรจะต้องให้ประชาชนมีส่วนร่วมตั้งแต่แรกจนจบนะคะโดยสสรควรจะมาจากการเลือกตั้งทั้งหมดค่ะซึ่งเมื่อเลือกมาแล้วนะคะสสรก็จะต้องเป็นผู้จัดทำร่างรัฐธรรมนูญใหม่ที่มีการแยกอำนาจอธิปไตยทั้งสามส่วนออกจากกันอย่างชัดเจนและที่สำคัญที่สุดนะคะประชาชนนั้นควรมีอำนาจในการตรวจสอบรัฐบาลอย่างเข้มข้นค่ะ
การมีส่วนร่วมของประชาชนนั้นต้องเริ่มตั้งแต่ที่มาขององค์กรร่างเลยนะครับ ไม่ได้หมายความว่า จัดตั้งองค์กรร่างขึ้นมาแล้วก็ไปรับฟังความคิดเห็น บางครั้งก็กำหนดเป็นกรอบกว้างๆขึ้นมาด้วยซ้ำไปเป็นการลักษณะชี้นำด้วยครับด้วยซ้ำไปนะครับแล้วก็ไปออกไปรับฟังความคิดเห็นและผลที่ได้มา การมีส่วนร่วมของประชาชนในการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ต่อจากนี้ไปนะครับต้องเป็นรูปธรรมชัดเจนเรียกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ จับต้องได้เลย นะครับพูดง่ายๆก็คือให้เป็นเป็นเรื่องของสสรกับประชาชนและสื่อมวลชนจะร่วมกันทำรัฐธรรมนูญฉบับนี้
โดยภาพรวมแล้วนะคะก็ถือว่าอดีตสสรทุกคนนั้นต่างก็เห็นตรงกันค่ะว่าสสรควรจะมาจากการเลือกตั้งแต่ว่าในขณะนี้ยังคงเห็นสัดส่วนของสสรที่มาจากการเลือกตั้งกับสสรที่เป็นนักวิชาการไม่ตรงกันอยู่ค่ะซึ่งก็คงต้องมีการถกเถียงกันต่อไปแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะประชาชนนั้นต้องเข้ามามีส่วนร่วมตั้งแต่ต้นจนจบและรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นี้ต้องกำหนดไปเลยนะคะว่าการรัฐประหารนั้นจะเกิดขึ้นไม่ได้ค่ะคุณพัศวีคะ
ขอบคุณคุณภักวิภาพรหมเลิศนะคะ